มาดูกันต่อเลยนะครับ คลิปที่แล้วผมให้ดูเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไปนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญในลักษณะของเหรียญพระเศียรตรงนะครับ อีกหนึ่งปีพศนะครับ ในคลิปนี้ก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ อ่า เป็นปีพศที่มีการพบเจอค่อนข้างจะบ่อยนะครับ นี่นะครับ ผมเห็นในกลุ่มซื้อขายหลายเหรียญเหมือนกันนะครับ ที่เอ่อเป็นปี สี่สาม ในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นลักษณะของเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ด้านก้อยและด้านหัวหันไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับ รับซื้อนะครับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาตามสภาพ ถ้าเป็นสภาพสวยๆ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ซื้อขั้นต่ำเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญในลักษณะพระเศียรตรงนะครับ เหรียญปกตินะครับ เผื่อว่าบางท่านยังไม่รู้นะครับ ส่วนใหญ่ที่มีกันนะครับ จะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ อ่า พระเศียรกลับแบบนี้ยังไม่รับนะครับ ยังไม่รับนะครับ พระเศียรกลับนะครับ อ่า นี่นะครับ แบบปกติเป็นพระเศียรกลับไม่ได้รับนะครับ รับซื้อแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เอ่อ นอกจากเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ยังมีอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ อ่า ก็มีการพบเจอบ่อยเช่นเดียวกันนะครับ ในลักษณะของพระเศียรขวางแบบนี้นะครับ พระเศียรขวางนะครับ อันนี้ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วก็หมุนนะครับ อ่า ถ้าเป็นขวางแบบนี้รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ ขวางผมซื้อเริ่มต้นที่ สองร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าสภาพไม่ชำรุดทรุดโทรมจนเกินไปนะครับ จะซื้อเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท แต่ว่าถ้าเป็นสภาพเก่าสภาพชำรุด อาจจะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ เน้นรับซื้อ อ่า พระเศียรตรงมากกว่านะครับ อ่า เนี่ยขั้นต่ำห้าร้อยแน่นอนนะครับ เหรียญพระเศียรตรงนะครับ แบบนี้นะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาได้เลยนะครับ ส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งมาทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตลอดจนจบคลิปนะครับ อ่า โอเคนะครับ สั้นๆ คลิปนี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ